สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command Conquer ทุยไม่ใช่นะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะขออภัยนะผู้ชื่อเกมผิดพอดีช่วงนี้นี่แคสเกมซีรีส์ Command Conquer เยอะไปหน่อยนะ <laughs> อ่ะวันนี้นะเราอยู่กับคุณ SC Arium นะฮะเล่นเป็น โปรตอสสีแดงอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะสู้กับคุณ Rift นะฮะเป็น Terran สีน้ำเงินอยู่ฝั่งขวาบนนะครับผมใน map Frostline LE เช่นเดิมนะฮะ เป็น map ประมาณนี้นะโอเค นะครับแต่ที่น่าสนใจนะก็คือตอนนี้เนี่ยเป็นผู้เล่นที่อยู่ในลีก Master ด้วยกันทั้งคู่นะ เป็น Master League เจอกับ Master League นะครับผมแต่ยังคงเป็นโปรตอสปะทะ Terran เช่นเดิมนะ ซึ่งฝั่งสีแดงนะครับดูเป็นการเป็นงานสุดๆเลยนะฮะ ดูจากการวางสิ่งก่อสร้างนะฮะสาเหตุที่ต้องมาวางริมหน้าผาขนาดนี้นะฮะ เพื่อที่จะได้เปิด vision ดูนะว่ามันมี Reaper กระโดดขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ยนะ นี่อย่าง map นี้นะมีบอกนะครับตำแหน่งคำว่า caution นะ ระวังนะฮะซึ่งตาม map ต่างๆเขามักจะมีอะไรสักอย่างที่เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกนะว่าพื้นหน้าผาตรงนี้เนี่ยสามารถโดดขึ้นโดดลงได้นะนี่วาง gateway กันไว้เลยนะสองหลังเลยนะ ประมาณนี้นะส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็ตามสูตรนะครับไม่ได้มีอะไรหวือหวานะ Refinery มาแล้วหนึ่งที่ เพิ่งรู้ Refinery หนึ่งหลังเลือด500นะฮะ แต่ว่า Command Center 1,500นะโอเคสิ่งก่อสร้างที่สำคัญนะเลือดมักจะเยอะนะครับ แล้วตรงนี้ Barracks เปิดเป็น Reaper นะครับผมReaper จริงๆด้วยนะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานๆนะฮะอยู่ใน Reaper นะเพราะว่า <coughs> ที่ผ่านมาใน cast แต่เกม Zerg กับ Protoss นะฮะ เพิ่งจะได้ cast Protoss เจอกับ Terran เมื่อเกมที่แล้วนี่เองนะแต่ว่าเกมที่แล้วคลิปก่อนหน้านี้นี่ไม่ได้เขาไม่ได้เล่น Reaper นะ ประมาณนั้นแต่ว่าตอนนี้ gateway มาแล้วนะครับสองหลังเลยนะแต่ยังไม่สร้าง unit นะครับเพราะว่าจะรอ Cybernetics Core นะส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินทำอะไรครับอย่าบอกนะว่าจะทำ Proxy Barracks มิทราบแต่ว่าอาจจะลง อะไรนะ สร้างอะไรสักอย่างไว้นะEngineering Bay อะไรก็ได้นะวางไว้ตรงนี้เพื่อป้องกันเพื่อขัดขวางการสร้างเบส2ของฝั่งสีแดงนะ เนี่ยเป็นแท็กติกที่ Terran ชอบใช้แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำกันหรือเปล่านะ <laughs> ฝั่งสีแดงนะฮะ เปิดเป็น Stalker 2ตัวนะครับผมใช้วิธีการ warp โดยตรงนะซึ่ง Cybernetic Core ก็ Research Warp Gate อยู่นะ Nexus ใช้ skill Chrono Boost ไม่ได้นะเพราะว่า Energy ไม่พอนะผม ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินไว้ฮะโอเค Refinery บ่อที่2กำลังมานะครับฝั่งสีน้ำเงินขึ้น Factory แล้วก็ย้าย Barrack ออกนะฮะส่วนตรงนี้วางเป็นบังเกอร์แทนนะฮะข้างในมี Marine อยู่1คนนะ โอเคตรงนี้ Command Center หลังที่2สร้างอยู่บนนี้นะฮะแล้วก็จะส่งไป Landing นะฮะตรงนี้แน่นอนครับชัดเจน มั้ง โอ้ยังนะฮะยังไม่ไปนะฮะยังไม่ขึ้นบินนะฮะจับแปลงร่างเป็น Orbital Command ก่อนนะครับผม ส่วนฝั่งนี้โอ้สีแดง Proxy Gateway นะฮะเอาอย่างนี้เลยนะ น่าสนใจนะครับ อะไรจะออกมา ไม่ทราบคงจะต้องรอ Warp Gate เสร็จก่อนนะ research Warp Gate ให้เสร็จก่อนนะแล้วตรงนี้เป็น Stalker ออกมาก่อน1ตัวนะครับวิ่งสวนกันกับ Reaper นะฮะ แล้วยังไง เข้ามาจ้าเอ base 2นะครับมาจ้าเอกับตัว Stalker แต่ Stalker ไม่ยิงนะครับโอเคยิงแล้ว ยิงไป2ทีนะฮะReaper ขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะเพราะว่าติดนะครับ ฝั่งสีแดงอ่านเกมออกนะ โอเค Warp Gate เสร็จเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ยังไงครับ กำลัง warp Stalker มานะกำลังจะเสร็จแล้วนะเอาให้มันเสร็จเลยครับแล้วค่อยแปลงร่างเป็น Warp Gate นะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะ แล้วก็ warp ลงมาเลยนะครับเป็น Stalker โอเคเข้าใจได้นะ Stalker เป็น unit ที่ โจมตีระยะไกลแล้วก็มีการเคลื่อนที่ที่คล่องแคล่วว่องไวนะแต่ต้อง research Blink นะจาก Twilight Council นะซึ่งตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเปิดเป็นไซโคลนนะ กะจะเอามากันนะฮะซึ่งก็กันไม่อยู่นะครับเพราะว่า Stalker มีจำนวนเยอะเกินไปนะครับกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 ตัวนะฮะ แล้วก็กำลังจะมาเพิ่มเติมนะฮะแล้วในขณะเดียวกันนะครับ Reaper โดดขึ้นมาถึงแนวแร่แล้วนะฮะฝั่งสีแดงต้อง warp recall ตัว Stalker กลับมากันบ้านนะครับเรียบร้อยครับโอ้โหระเบิดหายไปเลยไม่เหลือซากนะฮะ ว้าว น่าสนใจอ่ะแล้วตรงนี้ว่าอย่างไรครับฝั่งสีน้ำเงิน ส่งกองทัพลงมานะฮะจังหวะนี้มี Siege Tank ด้วยนะครับโอ้โห Stalker นี่เข้ายากแล้วนะฮะ มี Siege Tank ขนาดนี้นี่ แล้วยังไงมีไซโคลนด้วยนะไซโคลนนี่เป็น unit ที่ได้ถ้าได้ใช้ skill lock on แล้วเนี่ยมันจะยิงไกลมากนะฮะ เรียบร้อยครับผมไซโคลนบึ้มไปแล้วนะฮะ กำลังพูดเชยชมเลยนะไซโคลน ไปซะแล้วอ่ะฝั่งสีแดงว่ายังไงฮะตอนนี้เหลือ Stalker อยู่5ตัวนะครับ ไมโครตัวนี้กลับไม่ทันแล้วครับผมพูดยังไม่ทันขาดคำนะไปแล้วแล้วตอนนี้ครับ Stalker เข้ากระชิดเลยนะ Siege Tank จะได้ยิงไม่ได้นะครับเรียบร้อยครับ Siege Tank บึ้มไปแล้วนะจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินเอาคนงานมาแทงนะฮะ มาแทงแทน Siege Tank นะครับผม โอเคแล้วก็ สร้างเป็น Marine ออกมานะแล้วตรงนี้จะวางบังเกอร์นะจะได้ไหมนะครับ ฝั่งสีแดงอาจจะต้อง snipe เข้าไปที่ตัว site ก่อสร้างหรือไม่ก็ต้องสตุยที่ตัวคนงานนะฮะ แต่ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินดึงคนงานเข้ามาเรียบร้อยครับ GG นะฮะฝั่งสีน้ำเงินนะครับผมโอ้โห ไม่น่าทันนะจังหวะนี้ Marine ยังไม่ออกมาเลยนะเพิ่งจะออกมานะครับผม ลงมาไม่ทันแน่นอนนะบังเกอร์ก็ไม่น่าจะเสร็จทันด้วยนะเรียบร้อยครับสรุป ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ SC Arium ฝั่งสีแดงนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ